สำหรับกล้องชัดว่า
ชั่วโมงครึ่งแล้ว เป็นหมดแล้ว
ถ่ายต่อไปอีก
บ้านบ้านบ้านนี่บ่
บ้านบ้านบ้าน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่เราถ่ายก่อนเนี่ย
บ้านบ้าน
ชัดไหม ชัดไหม
นึกว่าอยู่ไอ้ ไอ้อยู่
ชัดไหมชัดไหมชัดเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดแฟลชมันก็สว่างเปิดไฟสว่าง
ใช่คุณคนเคยเอาไปไปต่อยกัน
ขายดีนะ
ไปต่อย
มันจะโดน ด้วย ก็คง
ไปต่อยแต่ไปต่อยกันเที่ยวนึงนะผม
พรุ่งนี้ใครไม่มาเป็นหนอนนะ เอฟ ซี อ่ะบอกให้
พรุ่งนี้ที่ไหน
พี่แหละพี่ไม่มา พี่ ไม่มาถ้าไม่มา
ช่วงนี้ไม่ได้หยุดนะ
พรุ่งนี้
เดือนหน้าเดือนหน้าแรกคืนแรกมา
แต่ว่าผมไปนู่น
เดือนหน้ามาสมุทรสาคร
ต้า
จังหวัด
ต้าไปที่นู่น
เดือนหน้าได้พักหรอก
อยู่วัด
ต้าก็สามสี่วัน
นำหน้าพี่เลย
เพื่อนเรา
ก็ไม่ก็ก็ตามไปเพราะว่าถ้าไปทำสี่วันแล้วไง
วัดใหญ่บ้านบ่อ
สามพันสามพัน เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวกีตาร์ก็มาแล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ผมมี
เราถ่ายกล้อง
เดี๋ยวหน้าเขาเยอะแยะ
พี่จะถ่ายกล้อง
วัดหลักสี่
เดี๋ยวแม่ ห้าแม่ถ่าย
วันแรกวันแรกวัดโคกขามวันแรก
ไม่เคยถ่ายเลยคนนี้ไม่เคย
ปะไก่
ถ่ายเลย
ผมนี่ไปดูกีตาร์เพราะว่า ผมมีเป็น
ผู้เจ้าของเจ้าของ
ครับเป็นน้อย
เขาไอ้ ทางรถไฟ
เขาตลาดที่ลาดเลย
เขาตลาดที่ลาดไปหมดไอ้ไอ้นี่เลย นั่นกับเราไปไปว่าไปไหนมา
ไม่แล้วครับอันนี้ก็ได้ครับพี่กัน พี่เหมือนกัน
เมื่อมันไปบ่ยากหรอก
มีผู้บอกอยู่เนี่ย
ความมุด
นั่นมันจะถ่ายไปดิ
เรื่อยไปเรื่อยไป
เพราะแฟนคลับไปอยู่แล้วไปตามอยู่แล้วเพจเพจทุกวัน เดี๋ยวเดือนหน้ามาอีกเดือนหน้ามีวัดวัดหลักสี่ วัดหลักสี่ก็มีนะวัดหลักสี่
ไปเนี่ย เจอกันถาม
แต่มันเส้นเดียวเส้นเดียวผมไปขึ้นไปผมว่ามันไกลแต่ว่าพอไปเรื่อยๆมันจะรู้ว่ามันข้ามกัน ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ ทะลุไปนั่นแหละก็หลักสี่มันก็มีครั้งเดียวไปที่ไปเดียว ก็ก็ไปอ่ะเพราะว่าเขาอะไรองค์แรกมีที่นั่นไปที่นั่น
มาที่มาอยู่
อยากจะไปที่สิบวัดชาวเหนือไกลไกล
เออ
วัดชาวเหนือ
เพราะว่าพี่
ดำเนินสะดวก
เบิ่งวันเบิ่งวัน
ดำเนินสะดวกมีอะไรวีโอวีโอนะ
โอ้ย
คนดูเยอะ
แสดงว่าตามหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีน้องแอมเราก็จะเราก็ถ่ายไป ตอนแอมมาเราก็ถ่ายแอม เดี๋ยววันที่สองเพชรบุรี วันที่สองเพชรบุรีวันที่สองเพชรบุรีไปถ่ายนัน
มามามาครับมาเลยครับ
อ่ะถ่ายมาแล้วนะถ่ายยังถ่าย ถ่ายได้ถ่ายยัง
ยังยัง
เดี๋ยวเราสุดท้ายเนาะ
ไม่รอไอ้รอถ่ายภาพกลุ่มก็พอแล้ว
อ๋อ
เอาสองล้านนี่วะ เอาสองล้านนี่วะ
โอ้ยเขาด่า
มาค่ะ ใครจะถ่ายคะถ่าย
เราจะรถปุ้งแล้วรถ